ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Pepe นะครับ ดอก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน มาข่าวแรกนะครับ นั่นก็คือ Dogecoin อันนี้มีอยู่ในการเทรดของ Doge เนี่ย มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบ Doge นะครับ ทำให้เกิดข้อสงสัย อันนี้เป็นข้อมูลของ CoinGlass นะ แสดงให้เห็นว่า Doge เนี่ย อันนี้คือตลาดอนุพันธ์นะครับ คือตลาดที่ทำการกู้ยืม ถ้าเป็นข้อมูลของตลาดอนุพันธ์เนี่ย ผมเชื่อเลยว่าจะมีผลต่อ Doge แน่นอนนะครับ เขาบอกว่า เทรดเดอร์ Dogecoin เนี่ย ได้ฝากโทเค็นไว้ สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง ล้าน คือ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านโทเค็นนะครับ ก็ประมาณนั้น เราก็กิจกรรมของ Doge เนี่ย ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ ซึ่ง Doge อาจจะลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม โดยประมาณนะครับ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยว Doge เนี่ย ราคาน่าจะไปต่อนะ ผมคาดการณ์ว่า Doge เนี่ย ถ้าเกิดข่าวนี้จริงนะครับ ในกลุ่มของตลาดอนุพันธ์ก็คือวาฬเนี่ย เริ่มที่จะเปิด long position ของ Doge แล้วนะ เพราะว่า Bitcoin เริ่มมีการกลับตัวในภาพของ สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ อ่า หนึ่งวันยังไม่ได้ชัดเจนนะ แต่ภาพ สี่ ชั่วโมงกับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยชัดเจนละ ฉะนั้นอย่างน้อยรอบนี้เราอาจจะได้เห็นราคาของ Bitcoin นะครับ ไปต่อ ก็ Bitcoin น่าจะเกิดการพุ่งขึ้นนะครับ เป็นเหรียญแรก เพราะว่าการย่อลงเนี่ย มันก็พาแอลคอยหลายตัวย่อลงตามนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะและเวลาของ Bitcoin ได้เลย Pepe นะครับ จากที่ผมดูเรื่องของข่าวเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้มันดูเหมือนสูญเสียโมเมนตัมเป็น bull run นะครับ หรือ bullish เนาะ เพราะว่ามันล่วงลงสู่ระดับแนวรับที่สำคัญด้วย เราเป็นสามเหลี่ยมขาลงนะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ จริงๆอ่ะข่าวเนี้ยมันออกตั้งแต่ประมาณวันวันอาทิตย์แล้วล่ะนะครับ แล้วก็วันจันทร์เนี่ยก็ยังอยู่ที่ เก้าพัน อยู่เลยนะนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการฟื้นเนี่ยตอนนี้ฟื้นแค่บิตคอยน์นะ เป็นระดับที่ต่ำสุดนะครับ นับตั้งแต่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เหรียญมีมร่วงกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดนะครับ และ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คิดว่า อ่าต้องรอสักพักหนึ่งนะแต่ถ้ามีแรงเทรดของ Doge เนี่ย ผมว่าน่าจะสบายใจขึ้น นะน่าจะไม่ลงไปถึง เจ็ดพัน ที่เป็นแนวรับที่ผมทำคลิปเอาไว้สักหนึ่งหรือสองสัปดาห์ที่แล้ว นะท่านใดสนใจสำหรับกระดาน เม็กซี สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้นะ เพราะว่ากระดาน เม็กซี ก็ เป็นกระดานที่ผมใช้ในการเก็บเหรียญต้นน้ำ นะแล้วก็ติดสิบอันดับแรกของ CoinMarketCap Spot ฟรีนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมเลยแล้วก็ฝั่งของฟิวเจอร์น่าจะมีสักนิดหน่อยแต่ถูกมากๆผมลองเทียบกับอันอื่นละ นะครับ ถูกก็เท่าไหร่ต้องลองไปใช้ดูนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ อาเหรียญต้นน้ำต่างๆเนี่ยจะผ่านกระดาน เม็กซี ก่อนตลอดเลยนะถ้าสนใจผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ มาฝั่งของ Ethereum ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับหาแนวรับไม่เจอแต่ตอนนี้เริ่มกลับตัวละเนื่องจาก Bitcoin นะครับแล้วก็วาฬค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเหล่านี้ถือครองได้ได้รับ อี ที เอช เนี่ยจำนวนประมาณ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสิบแปด อี ที เอช นะครับตลาดแลกเปลี่ยนต่างๆฉะนั้นราคา อี ที เอช นะครับก็กลับมา สี่พัน อีกครั้งข้อมูลของ Look on Chain เนี่ย นะเขาก็ทำการวิเคราะห์บนเครือข่ายนะครับว่าประมาณของ Ethereum เนี่ยมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดสาม พันล้านดอลลาร์เก็บสินทรัพย์เนี่ยมันก็จะมีหลายที่นะครับที่วาฬทำการช้อนหรือซื้อคือ BitGo Kraken Galaxy Digital โอ เค เอ็กซ์ นะครับ อี ที เอช จำนวนประมาณ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสิบแปด อี ที เอช นะ ก็ข้อมูลนี้นะครับน่าจะ พอสรุปได้นะครับว่า อี ที เอช เนี่ยมีแรงสะสมพอสมควร นะก็เราก็ช่วงราคาต่ำประมาณสัก สามพันแปดร้อย สามพัน สามพันเก้าร้อย เนี่ยเป็นราคาที่เริ่มมีแรงซื้อกลับมาต่อมานะครับเป็นเหรียญ ปั๊มนะครับในเครือข่ายของปั๊ม .fun หรือ เด็ก ของปั๊ม .fun เนี่ย นะ เออมันมีสตรีมเมอร์หลายคนนะที่เป็นสาวกนะครับก็แชร์เป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับที่กำลังผุพังอยู่เนาะ นะครับ คือเครื่องบินเจ็ตสุดห่วยแตกนะครับคือ ราคามันไม่ค่อยแรง นะ ตั้งแต่เปิดตัวมาคือมันมีคนพยายามที่จะรินขายทิ้งตลอด นะ ปั๊ม .fun ก็ได้ถ่ายตัวทำตัวเองเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวจำลองนะครับเช่าและจัดฉากเครื่องบินตก คลิปดังกล่าวก็ล่อลงผู้ใช้ X จำนวนมากนะให้ออกมาชี้ว่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั้นเป็นของปลอม โดยไม่เข้าใจว่านี่คือเจตนาของสตรีมเมอร์ตั้งแต่แรกนะ นะครับก็มีมีเหรียญกาซ่าอะไรพวกนี้นะที่เพิ่มเข้ามาเพราะว่าตอนนี้ อ่ามันไม่ใช่ตัวเหรียญปั๊มอย่างเดียวที่ลดลงนะครับนั่นก็คือพวกแรงซื้อขายเนี่ย ของพวก meme coin ในเครือข่ายของปั๊ม .fun หรือ เด็ก ของปั๊ม .fun ก็ลดลงด้วย นะครับ ก็ ต้องลุ้นกันต่อไปว่าออกมาจะเป็นยังไง ต่อมาเป็นข่าวของ Elon Musk นะครับ นั่นก็คือ เอ ไอ ของ Elon Musk เผยกลยุทธ์ในการทำฟาร์มของ Aster Season สอง Airdrop ตอนนี้ Aster นะครับ ก็วิ่งมาถึง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็แนวโน้มเนี่ย เป็นกระทิงนะครับ ออกมาคือเป็นกระทิงแน่นอนละนะครับ คือขึ้นมาจากประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เองนะครับ เราก็ขึ้นมาถึงประมาณ อ่า เกือบ สอง ดอลลาร์แล้วนะครับ หลายคนก็คิดว่าน่าจะไปต่อ ซึ่งตอนนี้กระดาน Binance นะ ก็จะมีการซื้อขายแค่ฝั่งของ Alpha นะครับ แล้วก็ Future เท่านั้นเอง เผย ห้า กลยุทธ์นะครับ ในการทำฟาร์ม เราไปค่อยๆไปดูทีละอย่างด้วยกันนะครับ นั่นคือเรื่องของกลยุทธ์ที่หนึ่งนะครับ คือการป้องกันความเสี่ยงแบบเดลต้าเป็นกลางเพื่อคะแนนที่สม่ำเสมอนะครับ เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสะสมคะแนนโดยไม่มีความเสี่ยงด้านราคานะ ก็คือคนที่พยายามที่จะทำการสะสม AirDrop ตลอดนะ อันเนี้ยนะครับ เขาก็พยายามที่จะเป็นสาย วี ไอ นั่นแหละนะครับ สองคือการซื้อขายแบบ Tracker สูงพร้อมระยะเวลาการถือครองระยะสั้นนะครับ นั่นก็คือซื้อมาขายไปในระยะสั้น สามคือ Boost Team นะครับ และการแนะนำเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่อยู่ในเครือข่ายและติดตามในชุมชน อันนี้กล กลไกของทีมจะเพิ่มคะแนนชั้นสองให้กับกิจกรรมนะครับ ของตัวของเหรียญเองนะ กลยุทธ์ที่สี่คือการใช้สินทรัพย์ดั้งเดิมโดยมีกิจกรรมการซื้อขายที่ต่ำ เหมาะสำหรับผู้ใช้มีสินทรัพย์ขนาดเล็กหรือระดับการยอมรับความเสี่ยงต่ำนะครับ ก็คือลงทุนไม่ได้เยอะนะ บางคนก็ชอบวิธีที่เบากว่า Aster ช่วยนะครับ ในการเพิ่มคะแนน อาร์ เอช อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็พยายามที่คือซื้อไม่เยอะอะนะ เราก็ไปเสี่ยงเอานะครับ ว่าราคามันจะไปหรือเปล่า อันที่ห้าคือกิจกรรมและการถือสปอตนะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นก็เหมาะสำหรับผู้ใช้ใหม่ที่มีเงินทุนจำกัดก็ลงไม่เยอะนะครับ ก็สำหรับผู้ใช้ใหม่อะไรอย่างนี้ ดังนั้น Aster เนี่ยก็มีการลงทุนหลายแบบนะครับ ทั้ง วี ไอ ทั้งสายซิ่งนะครับ มือใหม่ หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มีอยู่ในห้าอย่างเนี่ย ก็เป็นการบ่งบอกนะครับ ว่าเหรียญพวก เอ ไอ เหรียญพวก A-Star อะไรพวกนี้มันเป็นเหรียญใหม่นะ มันก็ต้อง มันต้องเสี่ยงเอานะครับ ก็ต้องตัดสินใจท่านใดสนใจสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ต่อมาเป็น Fetch dot เอ ไอ เปิดตัว Agentverse นะครับ เอ็ม ซี พี เป็นตัวแทน เอ ไอ ภายในไม่กี่วินาทีนะครับ ก็เปิดตัวนี้เพื่อช่วยสร้างนะครับ และปรับให้ Agent เอ ไอ ได้อย่างรวดเร็วบนแพลตฟอร์ม รวมถึง Claude เอ ไอ นะครับ และ OpenxAI Network Agentverse นะครับ หรือ เอ็ม ซี พี Lite เนี่ย เป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงใหม่นะครับ ก็สามารถตั้งค่าและตรวจสอบ Agent ได้อย่างรวดเร็วนะ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติก็ อ่า แจ้งมาแล้วนะครับว่า Fetch เอ ไอ ก็น่าจะมีการอัปเกรด ในฝั่งของ Vitalik Buterin นะครับ เหรียญมีมตอนนี้ที่เขาเป็นกระแสนะ ผมขอไม่เจาะรายละเอียดข้อมูลแล้วกัน หนึ่งคือหมูเด้งนะครับ หมูเด้งที่เป็นฝั่งของ Ethereum นะครับ แล้วก็ Puppy นะครับ ก็สะกดคำว่า P U P P I E S นะ ในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ และ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐตามลำดับ ก็แปลงเป็นเหรียญเนี่ย เป็นฝั่งของ อี อาร์ ซี สองสิบ นะครับ เป็น ยู เอส ดี ซี นะ แล้วก็มีเหรียญชิปนะครับ หรือ Shiba นะ แล้วก็มีเหรียญหมูเด้งที่เป็นฝั่งของ อี ที ก็ใครที่ชอบหรือติดตามสายของ Vitalik ก็จะช่วงนี้เหรียญมีมหรือเหรียญที่เป็นเป็นกลางน้ำจริงๆก็จะมีอยู่สามเหรียญนี้ ฝากสำหรับเสื้อช่องด้วยละกันนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจจากทอนนะครับ ใครอยากสนับสนุนก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการวางแผน Pre-order อะไรอย่างนี้อีกนะ ซึ่งราคา Pre จะถูกกว่าราคาสต็อกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่ม นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของเหรียญมีมอย่าง Pepe Floki Shiba Bonk และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า meme coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ